สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักกีฬาทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสาระดีกีฬาดัง ช่องที่ไม่เคยพลาดทุกประเด็นร้อนของวงการกีฬาไทยและทั่วโลก ที่นี่เราพร้อมเสิร์ฟข่าวสาร อัปเดตแบบเข้มข้น วิเคราะห์แบบถึงใจ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล ฟุตบอล บาสเกตบอล หรือกีฬาใดๆบนเวทีโลก เราจะไม่ให้คุณตกข่าวเด็ดแน่นอนครับ และใน อี พี นี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามกระแสที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางทั่วทั้งอาเซียน เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายให้กับแคนาดาไปแบบสุดมัน สองต่อ สาม เซต แต่ยังคงอยู่รอดปลอดภัยไม่ตกชั้น รอดหวุดหวิดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด หลายคนโล่งอก หลายคนผิดหวัง แต่นี่คือความจริงของกีฬาและเสียงสะท้อนจากเพื่อนบ้านในอาเซียนก็ดังกึกก้องเช่นกัน คำถามคือพวกเขาคิดเห็นอย่างไร เขาวิเคราะห์กันแบบไหน เขาวิจารณ์กันแรงแค่ไหน เรารวบรวมคอมเมนต์เด็ดๆจากเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และอีกหลายประเทศ มาไว้ให้คุณผู้ชมได้ฟังที่นี่แบบจุใจ ใครชม ใครช็อก ใครแอบสะใจ หรือใครเป็นห่วงนักตบสาวไทยของเรา ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คอมเมนต์แรกจากเวียดนามบอกเลยว่า ทั้งจี้ ทั้งแสบ และทั้งจริงใจ เขาบอกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันหวังไว้เลย พร้อมอีโมจิน้ำตาไหล สาม ดอก ชัดเจนครับ คนนี้เชียร์ไทยรอดตกชั้นแบบสุดใจ แล้วตามมาด้วยคำเด็ดดวง เกาหลีใต้สมควรตกชั้น จะได้ให้ไทยมาเจอกับเวียดนาม แต่นะ พอพูดจบเจ้าตัวก็รีบแซวตัวเองว่า เวียดนามก็ไม่มีทางสู้ไทยได้หรอก โอ้โห ใจตรงกันเลยครับ จากนั้นก็หันไปแซะเกาหลีต่อแบบขำๆว่า เกาหลีน่ากินง่ายกว่า โอ้โห แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามรายนี้ไม่เบาเลยนะครับ แล้วเขาก็แสดงความยินดีกับสาวไทยด้วยประโยคสุดฮา ขอแสดงความยินดีกับลาบหมูไทย เอ้า เปลี่ยนจากไทยแลนด์เป็นลาบหมูซะงั้น โอ้โห แล้วก็ปิดท้ายอย่างอบอุ่นว่า สู้ๆนะไทยแลนด์ ปีหน้ากลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม พร้อมฝากประโยคสุดท้ายเอาไว้ว่า ส่วนเกาหลี ปล่อยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเวียดนามจัดการให้เอง โอ้โห คำนี้เด็ดมากครับ คนนี้ทั้งแซะ ทั้งเอ็นดู ทั้งให้กำลังใจ สารพัดอารมณ์ในคอมเมนต์เดียวจริงๆครับ
มาต่อกันที่คอมเมนต์ที่ สอง ครับ สั้นๆ แต่แซบถึงใจ แฟนชาวเวียดนามคนนี้เขาบอกว่า ปีหน้าถ้าไทยกลับมาฟิตจัดเมื่อไหร่ แคนาดา บัลแกเรีย แล้วก็ฝรั่งเศส มีเหงื่อตกแน่ ปิดท้ายด้วยอิโมจิขำกลิ้งแบบนี้ บอกเลยว่าแอบเชียร์ไทยเต็มตัว โอ้โห พูดแบบนี้แปลว่าปีนี้ยังไม่สุด แต่ปีหน้าถ้าไทยกลับมาฟอร์มเต็มร้อย สามทีมระดับกลางบนอย่างแคนาดา บัลแกเรียและฝรั่งเศส อาจจะต้องเจอของแข็ง คอมเมนต์นี้ไม่แซะใคร แต่ให้เครดิตไทยล้วนๆ เป็นกำลังใจดีๆ ที่มาจากเพื่อนบ้านจริงๆ ครับ ความคิดเห็นท่านต่อมาเขาบอกว่า แอชัยเขาหมายถึงอัชราพรคงยศ หรือกัปตันเพียวสาวไทยของเรานั่นแหละครับ เขาแซวว่าอัชราพรพักแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยใช่ไหม เพื่อจะมาระเบิดพลังใส่เกมนี้โดยเฉพาะ โอ้โห ดูออกด้วยนะครับ พูดไปก็เหมือนจะขำแต่ก็แอบชมอยู่ในใจว่า ตอนนี้แหละของจริง แสดงว่าแมตช์ล่าสุดไทยอัชราพรเล่นได้ดี จนเพื่อนบ้านเริ่มจับสัญญาณได้แล้วว่า กัปตันเพียวไม่ได้ฟอร์มตกนะ แต่เขาแค่ซุ่มไว้ให้ถึงเวลาค่อยโชว์ เด็ดครับคอมเมนต์นี้ ชาวเวียดนามคนต่อมาเข้ามาเม้นว่า กว่าบัสไตเกียรติพงศ์ vs กุย โอมเยาน้อยเฉียนเลาเวเลอทำเทียด ไทยแลนด์แคนาดา ติงชีแอมคังคิด ตื่อใด อ้าว แปลเป็นไทยได้อย่างนี้นะครับ ภาพจับมือของโค้ชเกียรติพงศ์กับโค้ชกี่ แถมยังสวมกอดคุยกันนานมาก บอกเลยว่าแน่นแฟ้นสุดๆ ไทยแคนาดา นี่มิตรภาพแบบพี่น้องหญิงตั้งแต่วันนี้เลย โอ้โห คำว่าติงชีแอมคังคิดของเขา คือมิตรภาพแน่นแฟ้นแบบพี่สาวน้องสาวเลยนะครับ บอกเลยว่าคอมเมนต์นี้ไม่พูดถึงเรื่องแต้ม ไม่พูดถึงชนะหรือแพ้ แต่พูดถึงหัวใจของกีฬาล้วนๆเลยครับ
คอมเมนต์นี้จากแฟนเวียดนามถือว่าแซบจี้จุดและแสดงจุดยืนแบบชัดเจนมาก เพราะมีอารมณ์ขันในตอนท้ายด้วย ยู ซี ไทยnó vẫn chờ rê hơn han để nó ở lại วี เอ็น แอล đi Han vé เอ วี ซี chơi cùng chịสี่ chị ห้าแน่ คอมเมนต์นี้บอกเลยว่าเผ็ดเบาๆ แต่แอบแรงแบบมีอารมณ์ขันครับ แฟนเวียดนามคนนี้เขาบอกชัดๆเลยว่า ยังไงซะ ไทยก็เล่นดีกว่าเกาหลี แล้วก็ตามมาด้วยประโยคปักหมุดเลยว่า ปล่อยให้ไทยอยู่ต่อใน VNL เหอะ ส่วนเกาหลีไปไหนครับ เขาบอกว่าให้กลับไปเล่น เอ วี ซี กับพี่สี่พี่ห้าเลยจ้า โอ้โห ใครคือพี่สี่พี่ห้า ก็คือพวกทีมระดับกลางในเอเชียไงครับ อย่างอินโดนีเซียหรือไต้หวัน พูดแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าแฟนคนนี้เขาเลือกฝั่งแล้วนะครับ เชียร์ให้ไทยอยู่ต่อ แล้วก็แอบหยอดเกาหลีแบบหายๆกลับบ้านไปตั้งหลักใหม่ก่อน ทั้งตรง ทั้งขำ ทั้งจิกนิดๆ คอมเมนต์นี้เรียกว่ากรุ่นๆ แต่ไม่เกลียด
และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้ครับ คอมเมนต์นี้เป็นสายสงสารที่มองเห็นความรู้สึกของนักกีฬาแต่ละคน โดยเฉพาะกัตติกาแก้วพิน หรือที่แฟนเวียดนามเรียกติดตลกว่าคูติก้าครับ คอมเมนต์ว่า Tôi คูติกา nhất thấy không cho cơ hội ra sân luôn ซึ่งแปลว่า สงสารคูติก้าที่สุดเลย ดูแล้วไม่ให้โอกาสเธอลงสนามเลย คูติก้าที่เขาหมายถึงก็คือ กัตติกาแก้วพิน หัวเสาของไทยที่เวียดนามรู้จักดี เขาถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติกลางทันจาก วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้โอกาสสัมผัสเกมเลยแม้แต่นิดเดียว
คอมเมนต์นี้แม้จะสั้น แต่แสดงให้เห็นว่าแฟนวอลเลย์เวียดนามเขาดูเกมลึกและละเอียดมาก เขาเห็น เขารู้สึก และเขาเข้าใจหัวใจของนักกีฬา ว่าการมานั่งอยู่ข้างสนาม ทั้งที่ถูกคาดหวัง มันก็ไม่ง่ายเลยครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่แสดงมุมอบอุ่นนี้จริง ๆ ครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่ฟิลิปปินส์กันบ้างครับ แฟนวอลเลย์ที่นั่นก็ลุ้นไม่แพ้กัน และคอมเมนต์นี้บอกเลยว่า ทั้งโล่งใจ ทั้งเตือนใจ ทั้งห่วงแบบเต็มหัวใจเลยครับ เขาบอกว่า Buti na lang safe na ang Thailand. Diyos ko, umayos na kayo next year. Kung ayaw niyong sumunod sa South Korea, para may S E A representative pa rin tayo. โล่งออกไปทีที่ไทยรอดตกชั้น ตามด้วยคำอุทานแบบคนฟิลิปปินส์ขนานแท้ Diyos ko หรือที่แปลว่าพระเจ้านั่นเอง แล้วเขาก็ใส่คำเตือนเอาไว้แบบแรงๆเลยนะครับ ปีหน้าช่วยเล่นให้ดีกว่านี้เถอะถ้าไม่อยากตามเกาหลีไป โอ้โห นี่มันเตือนแบบตรงๆเลยนะครับ และประโยคปิดที่ชัดเจนที่สุด เราจะได้มีตัวแทนอาเซียนอยู่ใน V N L ต่อ คอมเมนต์นี้อาจจะดูดุในที แต่ก็เต็มไปด้วยความห่วงใยของแฟนเพื่อนบ้าน ที่อยากเห็นไทยยืนหยัดในเวทีโลกต่อไปครับ ขอบคุณความรู้สึกจากฟิลิปปินส์ครับผม และนี่คืออีกหนึ่งกระแสใหญ่จากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ครับ หลังเกมสุดดราม่าระหว่างไทยกับแคนาดา มีคอมเมนต์มากมายที่พูดถึงจังหวะปัญหาในแมตช์โดยเฉพาะเรื่อง overreaching ครับ เริ่มจากคุณเคนโตมิยาโอระที่แสดงความคิดเห็นว่า จริง ๆ แล้วเป็น overreaching นะ เห็นในกลุ่มไทยวอลเลย์กรุ๊ปด้วย โชคดีแล้วที่รอดไป ไม่งั้นเกมอาจเปลี่ยนทิศทางเลยก็ได้ แถมยังปิดท้ายแบบน่ารักน่ารักว่า ยังไงก็ยินดีด้วยนะกับผัดไทย Girls โอ้โห จะชมก็ชม จะกัดก็แอบกัดเบาๆนะครับ จากนั้นมีอีกคอมเมนต์ต่อจากจอห์นคาร์โลโลซาโนที่เสริมว่า ฮ่าฮ่าฮ่าถึงว่าทำไมกรรมการไม่ตอบคำถามของแจสมินไวท์เลย ว่าทำไมถึง challenge ไม่ได้ crunch crunch ดูเหมือนจะงงกันทั้งสนามนะครับ ว่าอะไร challenge ได้อะไร challenge ไม่ได้ แล้วก็มีคนเข้ามาถามต่อครับ อิริยัตอิริยัตสงสัยว่า หรือว่าทีมแคนาดาหมดสิทธิ์ challenge แล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นมันท้ายเซตสี่แล้ว แต่ก็มีคนมาเคลียร์ให้ครับ คือคุณโจมาริโยอาคิม เขาบอกว่ายังไม่หมดครับแจสมินไวท์ถามถูกเลยว่าทำไมถึง challenge ไม่ได้ เพราะว่าภาพมันชัดมากว่าเป็น overreaching จริง ๆ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าแฟนวอลเลย์บอลจากฟิลิปปินส์เขาดูเกมแบบจริงจัง และตามรายละเอียดทุกจังหวะเลยครับ จะเห็นว่าแม้ทีมที่แข่งไม่ใช่ฟิลิปปินส์แต่ความใส่ใจของแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นี่ระดับตาเหี่ยว คอมเมนต์ต่อไปนี้ขอมาที่อินโดนีเซียครับ คอมเมนต์แรก น้ำเสียงไม่หวือหวา แต่ชัดเจนและแม่นยำ เหมือนพูดโดยโค้ชวอลเล่ยังไงอย่างนั้น เขาบอกว่า ตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์ ทีมไทยถือว่าฟอร์มดีเลยนะ ดูจากอัตราส่วนของเซตและแต้ม ยังมีเกมที่สู้ได้ แม้จะพ่ายไปหลายแมตช์ แล้วก็ตามมาด้วยการให้เครดิตสำคัญ ทีมไทยแม้จะแพ้ แต่ทำให้คู่แข่งเล่นได้ยากขึ้นตลอด ตรงนี้แหละครับ จุดที่หลายคนอาจมองข้าม แต่แฟนอินโดคนนี้จับได้ เขายังวิเคราะห์ต่อว่า สิ่งที่ทีมไทยยังขาดคือประสบการณ์ในเกมระดับสูง และการฝึกที่เข้มข้นมากขึ้น และประโยคสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุด เห็นด้วยเลยที่ไทยควรได้อยู่ต่อ ส่วนเกาหลีควรตกชั้น คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นว่าแฟนวอลเลย์อินโดนีเซียเองก็เคารพและให้คุณค่ากับสิ่งที่ทีมไทยทำไว้ใน วี เอ็น แอล ปีนี้ ไม่ได้มองแค่ผลแพ้ชนะ แต่มองไปถึงเนื้อในของเกมและอนาคตของทีม สุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อไปปีเตอร์ซอน แฟนคนนี้แอบสะใจเบาๆเลยนะครับเขาบอกว่าดีใจมากที่ไทยอยู่รอด <laughs> ให้พวกโฟโมทั้งหลายได้รู้ไว้หน่อย ว่าลีกเกาหลีเนี่ยคุณภาพแค่ไหนกันแน่ โอ้โห จิกกัดแบบขำๆ แต่สื่อชัดว่าเขาแอบเอียงมาทางไทยแน่นอนครับ ต่อมาครับเสียนเสียน คนนี้สายวิเคราะห์แบบใจเย็น บอกว่าในที่สุดไทยก็อยู่รอดได้ ปีนี้ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง แต่หวังว่าฤดูกาลหน้าจะนิ่งขึ้น และชนะให้ได้บ่อยขึ้น เล่นเต็มเซตบ้าง แล้วเขายังถามต่อด้วยนะครับว่าปีนี้ไทยได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกด้วยไหม คำถามดีเลยครับ ใครรู้คำตอบ ช่วยกันคอมเมนต์ให้เขาด้วยนะครับ แฟนตัวยงคนต่อไปอดิน อันนี้พูดชัดเปรี้ยงเลยครับว่า ในที่สุดก็ได้เห็นเกาหลีไปเล่น เอ วี ซี สักที เพราะช่วงหลังๆมานี้เกาหลีน่ะไม่เหมาะกับ วี เอ็น แอล แล้วถ้าเทียบกับทีมไทย ฟังแล้วสะเทือนนะครับ แต่ก็ชัดเจนว่าแฟนอินโดคนนี้ ยอมรับพัฒนาการของทีมไทยมากกว่าจริงๆ คนต่อมาเคนตังเมกดี อันนี้ไม่พูดถึงไทยครับ แต่แอบชมแคนาดาเบาๆ แคนาดาไม่มีเกรกับแวนไรท์ก็ยังโหดอยู่ดีนะ แล้วก็บอกว่าเพิ่งรู้ว่าจอห์นสันคือคนเดียวกันกับฮาว โอ้โห นี่แฟนตัวยงจริงๆครับ รู้ลึก เบสทัมบายอง คอมเมนต์นี้บอกเลยว่าตรงใจแฟนวอลเลย์บอลไทยแน่นอนครับ เขาบอกว่า แมตช์ตัดสินชะตาของไทย สนุกและลุ้นสุดๆ เหมือนรอบชิงเลย โดยเฉพาะตอนเซตสี่ เรียกได้ว่าอินไปเต็มที่ครับคนนี้ รุตฟีอาน่า อาวาเลีย สั้นๆ แต่ชัดเจน อย่างน้อยไทยก็ดูดีกว่าเกาหลีใน วี เอ็น แอล แล้วน่าและสุดท้ายริสทาฟิก คนนี้ไม่พูดเยอะครับ แต่หัวเราะสะใจแบบสุดๆ <laughs> เกาหลีตกชั้นไป เอ วี ซี แล้ว โอ้โห คำเดียวได้ใจคนทั้งไทม์ไลน์เลยครับ สรุปเลยว่าแฟนอินโดนีเซียหลายคนมองว่าไทยพัฒนาดีกว่าเกาหลี และสมควรได้อยู่ต่อใน วี เอ็น แอล อย่างแท้จริง แม้จะไม่ได้เข้ารอบ Final แปดแต่ก็ยังเป็นความหวังของอาเซียนบนเวทีโลกครับ และนั่นคือเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วทั้งอาเซียนครับ จากเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาจนถึงอินโดนีเซีย ทุกคำพูดทุกความเห็น ไม่ว่าจะชม จะห่วง หรือจะจิกเบาๆ ก็ล้วนสะท้อนว่าทีมชาติไทยยังคงเป็นจุดสนใจของภูมิภาคนี้เสมอ แม้ปีนี้เราจะต้องลุ้นกันจนวินาทีสุดท้าย แม้ผลงานจะไม่หวือหวาเหมือนวันวาน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ หัวใจของสาวไทยที่ยังเต็มร้อยทุกนัด และแรงเชียร์จากแฟนๆ ที่ส่งถึงพวกเธอเสมอ และที่สำคัญ การรอดตกชั้นในปีนี้ไม่ใช่แค่การอยู่ต่อใน VNL เท่านั้น แต่มันคือโอกาสในการเริ่มใหม่ เพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ท่านผู้ชมครับ หากคุณคือแฟนวอลเลย์ตัวจริง เราขอชวนคุณติดตามพวกเธอต่อไปแบบไม่มีเงื่อนไข เพราะการเดินทางของนักกีฬาทีมชาติไทยยังไม่จบแค่นี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับคำวิจารณ์จากเพื่อนบ้านอาเซียน คุณเห็นด้วยไหมว่าไทยควรอยู่ต่อ หรือคุณอยากให้มีอะไรเปลี่ยนแปลง comment มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งช่องสาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนของวงการลูกยางไทยและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ